และนี่คือปัญหาที่แม่ทีมส่วนใหญ่เจอ หนึ่ง ลูกทีมไม่ active ลูกทีมไม่ active การที่ตัวแทนไม่ขยันทำงาน บางครั้งนะคะ พวกเขาอาจจะยังขาดความรู้ในการลงมือทำหรือยังไม่มั่นใจว่าถ้าเขามาลุยด้วยกับเราแล้วเนี่ย เราจะเป็นแม่ทีมที่ช่วยให้เขาประสบความสำเร็จได้ไหม เขาจะได้รับผลประโยชน์คุ้มค่าหรือเปล่า หน้าที่ของแม่ทีมคือแม่ทีมต้องอธิบายผลประโยชน์ที่ตัวแทนจะได้รับนะคะ ตามสัดส่วนแผนการตลาดที่เขาควรได้ จำไว้ว่าเขาไม่ active มันจะต้องมีเหตุและผลแหละ เพราะว่าการที่คนคนหนึ่งตัดสินใจมาสมัคร แว็บแรกของเขาคือในความรู้สึกเขาคงอยากที่จะทำธุรกิจนี้ แต่ที่เขาไม่ active คือเขาอาจจะยังไม่มีความรู้เรื่องสินค้า ไม่มีความรู้เรื่องแผนการตลาด ไม่มีความรู้เรื่องของการบริหารจัดการนู่นนี่นั่น สิ่งที่คุณซึ่งเป็นแม่ทีมต้องบอกให้เขารับรู้ทุกเรื่องที่เขาต้องรู้ และข้อที่สองคือ รอให้แม่ทีมมาช่วย ไม่ออกไปหาคน ไม่กล้าไปขายสินค้า เพราะว่ากลัวขายแล้วปุ๊บคนไม่ซื้อ เพราะคิดว่าตัวเองยังไม่เก่งพอ จะออกไปหาคนใหม่ แต่ละทีก็ต้องรอแม่ทีมก่อนว่าถ้าแม่ทีมไม่มาช่วย แล้วเราจะเอาอะไรไปพูด เพราะถ้าเขาถามว่าเฮ้ยวันนี้มาชวนฉันแล้วเธอสำเร็จหรือยัง ตัวฉันเองก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ แล้วจะเอาวิธีการไหนไปพูด เอาวิธีการไหนไปชวนคน วิธีการแก้คือคุณต้องพาทีมงานของคุณนะคะ เข้ารับฟังการประชุมแนะนำธุรกิจบ่อยๆ และฝึกให้เขาทำงานเองให้เป็น โดยการที่ให้เขาเป็นผู้ช่วยคุณก่อนในช่วงแรกๆ และฝึกให้ทีมงานทำเอง โดยคุณเป็นแค่พี่เลี้ยงอยู่ห่างๆ แบบนี้นะคะ ปัญหาก็จะลดน้อยลง ถ้าแม่ทีมสามารถจัดคอร์สฝึกอบรมเป็น และสามารถฝึกอบรมสัมมนาบ่อยๆให้กับลูกทีมลูกทีมจะมีความกล้ามากขึ้น จำไว้อย่างหนึ่งนะคะว่าการที่คุณเป็นแม่ทีม มันคือความคาดหวังที่ลูกทีมมีต่อคุณ ลูกทีมอยากที่จะให้คุณเนี่ยเป็นพี่เลี้ยง เป็นครู เป็นโค้ชในการที่จะทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จขึ้นมา และข้อที่สาม ที่แม่ทีมส่วนใหญ่เจอคือข้ออ้างเรื่องเวลา ไม่มีเวลาทำงานเยอะไม่ค่อยว่างลูกยังเล็กสามีไม่ให้ทำไม่มีเงินลงทุน ยิ่งไม่มีเวลาแสดงว่าอะไรคนคนนี้เป็นคนขยัน คุณเป็นแม่ทีมเนี่ย คุณจำเป็นที่จะต้องจับคำพูดของคน แล้วพูดให้เขาเข้าใจ ดังนั้นการที่เราชื่นชมลูกทีมของเราว่า เฮ้ย ดีนะ เป็นคนไม่มีเวลา เป็นคนที่ทำงานเยอะ แสดงว่าเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ดี เป็นคนที่มีเป้าหมาย แต่อย่าลืมนะ เป้าหมายกับบางอาชีพเนี่ย มันไม่สามารถทำให้เราเนี่ยบรรลุได้ แล้วอาชีพบางอาชีพเนี่ยที่เราทำเนี่ยมันไม่มีโอกาสรวย แต่บางทีงานที่เรามีโอกาสรวย เรากลับไม่มีโอกาสทำ วันนี้เนี่ยงานตรงเนี้ยมันเป็นงานที่ดีมากเลยนะ เป็นงานที่มีทั้งคุณมีโอกาสทำแล้วคุณมีโอกาสรวย เราต้องอธิบายให้ฟัง หรือบางคนอาจจะบอกว่าสามีไม่ให้ทำ เราก็ต้องอธิบายให้เขาฟังว่าวันนี้สามีไม่ให้ทำ แต่ถ้าวันหนึ่งเราเจอปัญหาสามีเกิดไปมีบ้านเล็กบ้านน้อย แล้วเขาไม่เลี้ยงดูเราล่ะ แล้วเราจะเอาอะไรกิน วันนี้น่ะสิ่งที่สำคัญคือเราลองชวนสามีมาฟังธุรกิจด้วยกับเราไหม เราบอกเขาว่าเฮ้ยช่วยมาฟังหน่อยเธอเก่งกว่าฉันเธอเข้าใจดีกว่าฉันเธอรู้เรื่องเยอะกว่าฉันว่ามันดีหรือไม่ดีถ้าเกิดเราให้เกียรติเขาแบบนี้สุดท้ายเขาก็มาพอเขามาเขามาฟังการแนะนำจากคนประสบความสำเร็จเขามาดูคนที่ทำแล้วได้เงินได้ความสำเร็จนู่นนี่นั่นขึ้นมาบางทีสามีของคุณนะคะอาจจะลงมือทำธุรกิจร่วมไปกันกับคุณก็ได้ดังนั้นเนี่ยในสามข้อนี้ลองเอาไปปรับเอาไปใช้ดูพี่หญิงเชื่อเหลือเกินว่าปัญหาเนี่ยมันจะมีเข้ามาเรื่อยๆแหละในเรื่องของการทำงานกับคนแต่ถ้าเราแก้ไปได้แล้วแก้ไปเรื่อยๆสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับเราในการแก้ปัญหาคือเมื่อลูกทีมของเราวันหนึ่งจะต้องมาเจอปัญหาเดียวกับกับที่เราเคยเจอวันนี้เราจะสามารถให้คำแนะนำเป็นพี่เลี้ยงให้กับเขาได้แบบง่ายๆจนลูกทีมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยพี่เก่งมากเลยทำไมแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องซึ่งจริงๆแล้วปัญหาเหล่านี้เราเจอมาก่อนเขาเราเลยตอบเขาได้จำไว้นะคะว่าในทุกๆปัญหามันทำให้เราเก่งขึ้นอย่าท้อเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณท้อมันจะทำให้คุณไปไม่ถึงจุดหมายปลายทางวันนี้นะคะพี่หญิงเป็นกำลังใจให้ค่ะแล้วเจอกันคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ